เราลองพิจารณากันดูถึงข้อที่อวิชชา ทำให้เกิดปัญหา แก่มนุษย์ในโลกนี้อย่างไร เท่าที่มันเป็นอยู่จริงเป็นเรื่องจริงเป็นของจริงที่จะดูเห็นได้ไม่ต้องคาดคะเน ที่เป็นอย่างดีอย่างดีมันตั้งใจทำดีมันตั้งใจทำดีบ้าดีเมาดีหลงดีมันตั้งใจทำดีโดยไม่รู้จักเหตุแห่งความชั่ว ฟังดูดีเป็นได้ไหม มัวแต่สร้างเหตุแห่งความดี โดยไม่รู้จักเหตุแห่งความชั่ว คนบ้าดีเมาดีหลงดีมันลืมไปว่าความชั่วเป็นอย่างไร มันรู้จักแต่จะทำเหตุแห่งความดีจนไม่รู้จักเหตุแห่งความชั่วแล้วมันก็ดีไปไม่ได้มันก็มีความชั่วเข้ามาแทรกแซงมันก็เลยเป็นทุกข์ นี่มันสร้างเหตุแห่งความดีจนไม่รู้จักเหตุแห่งความชั่ว เพราะมีอวิชชาเรื่องตัวกูของกูที่มันบ้าดีเมาดีหลงดี ถ้าอย่ามีตัวกูมันก็ไม่บ้าดีเมาดีหลงดี มันก็รู้จักทั้งชั่วทั้งดี มันก็ไม่มีความทุกข์ เดี๋ยวนี้มันสร้างกันแต่สันติภาพว่าปากมันว่าสร้างสันติภาพ ไม่ดูมูลเหตุแห่งวิกฤตการณ์ คนทั้งโลกในโลกเวลานี้ประเทศชาติมหาอำนาจนั่นแหละเป็นผู้นำ มันจะสร้างสันติภาพแต่ไม่ดูมูลเหตุ อย่างแท้จริงไม่รู้จักมูลเหตุแห่งวิกฤตการณ์ สิ่งที่มันสร้างขึ้นมาวิเศษมหาศาลมันกลายเป็นทำให้เกิดความทุกข์ ในสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาอย่างวิเศษวิเศษอะไรก็ตามนะ วิทยาศาสตร์ก็ดีเทคโนโลยีก็ดี วิเศษวิเศษทั้งหลายนี่ มันกลายเป็นไม่มาส่งเสริมสันติภาพมันกลายเป็นเพิ่ม วิกฤตการณ์ ทำให้ต่างคนต่างหามา มากไว้มากมายเพื่อจะเอาเปรียบคนอื่น มันมีอะไรไม่มีเครื่องมือวิเศษเหล่านี้ มันมีเพื่อจะเอาเปรียบคนอื่น มันมีเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องยนต์กลไกมีวิทยุสถานีวิทยุมันก็จะเพื่อเอาเปรียบคนอื่น แล้วโลกนี้มันจะมีสันติภาพได้อย่างไรเล่า ทุกประเทศชาติ มันมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แต่เพื่อเอาเปรียบผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อสร้างสันติภาพ และโลกนี้มันจะเอาสันติภาพมาแต่ไหน มันจึงหาสันติภาพทำยาหยอดตาก็ไม่ได้ แต่มันเต็มไปด้วยวิกฤตการณ์ คุณคำนวณดูถ้าอ่านหนังสือพิมพ์หรือฟังวิทยุดูเดี๋ยวนี้ทั้งโลกมีที่รบราฆ่าฟันกันอยู่กว่า10 แห่งนู่นแล้วก็มีตลอดไปตลอดกาลเดี๋ยวแห่งนั้นเกิดเดี๋ยวแห่งนี้หยุดแห่งนั้นเกิดแห่งนี้หยุด มันรบราฆ่าฟันมันเอาเปรียบแย่งชิงกันในตั้งกว่า10 แห่ง แล้วมันยังมุ่งจ้องที่จะทำกันอย่างนั้นทั่วๆไปมันเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นเลย ประเทศใหญ่ก็เห็นแก่ตัวประเทศเล็กก็เห็นแก่ตัว นายทุนก็เห็นแก่ตัวชนกรรมาชีพก็เห็นแก่ตัวนายจ้างก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างเห็นแก่ตัว คนโง่ก็เห็นแก่ตัวคนฉลาดก็เห็นแก่ตัว เศรษฐีก็เห็นแก่ตัวยาจกก็เห็นแก่ตัวแล้วมันจะเอาความสงบมาแต่ไหนเล่า เพราะมันมีแต่ตัวกูตัวกูตัวกูที่เห็นแก่ตัวตัวกูเห็นแก่ตัว มุ่งแต่จะได้ไม่มองเห็นเหตุแห่งความเสียนั่นคือการพัฒนาโลกสมัยนี้ โลกสมัยนี้มันพัฒนาพัฒนาอย่างเห็นแต่มุ่งแต่จะได้ไม่มองเห็นเหตุแห่งความเสีย มันเกิดความเสียขึ้นมากมายกว่าที่จะพัฒนาที่เป็นผลดีผลร้ายมันเกิดขึ้นมามากกว่า เรื่องอุตสาหกรรมนั่นแหละคอยดูมันจะทำโลกให้วินาศ เพราะว่าอุตสาหกรรมมันสร้าง สิ่งที่ไม่ควรสร้างขึ้นมา มันสร้างมากเกินไปสร้างเกินพอดีสร้างมาส่งเสริมกิเลสตัณหาให้มากให้มาก แล้วมันก็ทำลายกันวินาศนะ ยิ่งเจริญโดยอุตสาหกรรมทางวัตถุแล้วก็ยิ่งเห็นแก่ตัวมันใกล้ความวินาศนะเราไม่บูชาอุตสาหกรรม เราไม่บูชาความเป็นนิกเป็นแนกอะไรกับใคร เพราะเราเห็นว่าอุตสาหกรรมนี่มันสร้างแต่สิ่งที่เกินความจำเป็น เพราะมันเป็นเครื่องมือของไอ้พวกร่ำรวยเพื่อจะล้วงกระเป๋าคนโง่นี่ นายทุนอุตสาหกรรมมันใช้อุตสาหกรรมเป็นเครื่องมือล้วงกระเป๋า คนโง่ออกมา เพราะมันสร้างของใหม่ของแปลกของดีกว่าเก่าจนต้องซื้อต้องโยนของเก่าทิ้งมาซื้อของใหม่ วิทยุเครื่องนี้โยนทิ้งไปซื้อเครื่องใหม่มาอีก นี่มันเป็นแต่อย่างนี้นะอุตสาหกรรม มันจะมีของหลอกลวงยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปโยนของเก่าทิ้งทั้งที่มันยังใช้ได้ มันวิ่ง ความอยากความต้องการมันวิ่งก้าวหน้าสิ่งสนองความอยากมันก็ไม่ทัน แล้วมันก็ต้องหลอกกันมันก็ต้องหลอกกัน เดี๋ยวนี้อาหารอย่างนี้กินไม่ได้ต้องกินอาหารแพงกว่านี้เดี๋ยวเสื้อผ้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้ต้องใช้เสื้อผ้าอย่างนี้ รถยนต์ราคาหมื่นใช้ไม่ได้ต้องใช้ราคาแสน รถยนต์ราคาแสนกูนั่งไม่ได้ต้องนั่งรถยนต์ราคาล้าน บ้านราคาหมื่นอยู่ไม่ได้ต้องใช้อยู่บ้านราคาแสนเดี๋ยวนี้เขาอยู่บ้านราคา100 ล้านกันนะไม่อยากเชื่อแต่มันก็เป็นความจริง นี่เรียกว่ามันก้าวหน้ามันก้าวหน้า โดยการหลอกลวงของสิ่งที่เรียกว่าอุตสาหกรรม ของผู้ฉลาดสามารถล้วงกระเป๋า คนอื่นๆได้ด้วยการผลิตของสวยของงามของยั่วยวนน่ารักน่าพอใจออกมานี่อวิชชาเท่าไรตัณหาเท่าไร แล้วการโฆษณาเนี่ยตัวร้ายผีร้ายที่สุดอยู่ที่การโฆษณา โฆษณาด้วยฝีปากอย่างดีวิเศษมันก็ได้ทั้งนั้นนะ มันหลอกให้ยายแก่ซื้อตู้เย็นก็ได้ มันมีฝีปากในการโฆษณา เดี๋ยวนี้การโฆษณามันยิ่งกว่าอะไรเต็มไปทุกหน้าหนังสือพิมพ์การโฆษณา ส่งคนออกไปโฆษณา นี่โลกมันกำลังเป็นอย่างนี้กำลังตกอยู่ใต้อำนาจของความหลอกลวง ของอายตนะ ซึ่งผลิตโดยอุตสาหกรรมผลิตโดยเครื่องจักรผลิตของสวยของดีของงามของอร่อยอร่อยยั่วยวน โดยเครื่องจักรมหาศาล ยิ่งเจริญในวัตถุอย่างนี้แล้วยิ่งใกล้ความวินาศเพราะมันยิ่งทำให้เห็นแก่ตัว ยิ่งหลงสิ่งเหล่านี้ยิ่งเห็นแก่ตัวยิ่งเห็นแก่ตัวก็ยิ่งทำตัวให้วินาศทำผู้อื่นให้วินาศ มันบ้าดีเมาดีบ้าดีเมาดี จนไม่มองเห็นเหตุแห่งความชั่วมองข้ามความชั่วไปเสีย มุ่งหมายแต่ความดีเห็นแต่ความดีอย่างโง่ดีอย่างโง่นี่ มันกำลังเป็นกันอย่างนี้ คนโง่มันมุ่งแต่จะเอาชนะไม่มองเห็นเหตุแห่งความแพ้ มันคนโง่มันจะแพ้ตลอดไป คนโง่มันมองแต่ชนะไม่มองเห็น ความจริงของไอ้ความพ่ายแพ้ มันก็ชนะใครไม่ได้ ตัวกูมันโง่ตัวกูมันโง่ มันมุ่งแต่จะได้ มันมุ่งแต่จะได้มันไม่สนใจวิธีหาให้ถูกต้อง มันก็หาอย่างผิดๆแล้วมันก็ไม่ได้มันก็เป็นบ้าเลย มันสนใจแต่จะ ได้โดยไม่สนใจในเรื่องวิธีหาให้ถูกต้อง มันก็ต้องไปเป็นโจรเป็นขโมยไปจี้ไปปล้นไม่ต้องสงสัย อวิชชาตัณหามันครอบงำอย่างนี้ การศึกษาก็เหมือนกันนะมันมุ่งแต่จะสอนได้รับประโยชน์ค่าจ้างเป็นการสอนไม่รู้อะไรควรสอนอะไรไม่ควรสอนมันก็สอนเรื่องเพ้อเฟ้อนะ สอนเรื่องไปเหตุให้เกิดทุกข์สนับสนุนให้เกิดทุกข์ยิ่งยิ่งขึ้นไปมันไม่ได้สอนเรื่องดับทุกข์ การศึกษาสมัยนี้มันจึงไม่ดับทุกข์ แต่มันไปทางส่งเสริมให้เกิดความทุกข์ลึกลับ ลึกลับเข้าใจยากยิ่งยิ่งขึ้นไป โลกมันก็ไม่มีสันติภาพ มันมุ่งแต่จะสนองกิเลสเป็นทาสกิเลสเป็นทาสของอายตนะ ใช่ฟังดีๆมันเป็นทาสของกิเลสรับใช้กิเลส นั่นเป็นทาสของอายตนะ รับใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ได้ความอร่อยอร่อยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นี่เรียกว่าเป็นทาสของอายตนะ นั่นก็เป็นทาสของตัณหาซึ่งจะต้องการต้องการต้องการ แล้วก็เป็นทาสของความโง่ความโง่ใส่หัวไปให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องทำ นี่เรียกว่ามันไม่ดูอะไรควรอะไรไม่ควร เดี๋ยวนี้ทำงานแต่เพื่อจะให้ได้เงินได้เกียรติยศชื่อเสียงโดยไม่ดูศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ มันทำงานเพื่อเงินหรือเพื่อรายได้จนไม่ดูศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ มันสูญเสียศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ไปหมดสิ้น เพราะมันไปลงบูชาเงินบูชาได้บูชาการได้ ไม่ได้นึกถึงว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นี่จะต้องสงวนไว้อย่างไรจะต้องสงวนไว้อย่างไรกูไม่สนใจกูจะเอาแต่ได้เงินได้อำนาจวาสนาหาเงินให้มากขึ้นเท่านั้นเอง เนี่ยมันมุ่งแต่จะให้ได้เงินไม่ดูศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เสียไปหมด มันมุ่งแต่ เรื่องของกิเลสเรื่องของเนื้อหนังซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลส โดยไม่คิดว่าจะประหยัดเงิน <laughs> ข้อนี้จริงหรือไม่จริงอาตมาก็ยังสงสัย <laughs> เห็นแก่กิเลสโดยไม่คิดจะประหยัดเงิน ถ้ามาอย่างนั้นมันไม่ไปซื้อของระบบผ่อนส่งมาแล้ว มันเห็นแต่จะสนุกสนานอร่อย ทางเนื้อทางหนังไม่คิดที่จะเก็บเงินประหยัดเงินตั้งมีหลักทรัพย์ทางการเงินเพราะมันเป็นพ่ายแพ้แก่ความอร่อยอร่อยจริงหรือไม่จริง ไม่เคยคิดสะสมทรัพย์คิดแต่จะหามาบำรุงบำเรอ เลยต้องไปซื้อของผ่อนส่งมา เพิ่ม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 หนี้มากขึ้นเพิ่มหนี้สินมากขึ้นมากขึ้นแล้วมันก็วินาศในที่สุด ไม่รู้จักชั่วไม่มองชั่วไม่รู้จักชั่วมันบ้าจน บ้าดีจนไม่รู้จักชั่ว ในความดีมันก็เลยกลายเป็นความชั่ว แล้วก็มองไม่เห็นในความชั่วที่มันก็ซ่อนอยู่ในความดี ในความดีเนี่ยลองไปยึดมั่นถือมั่นเกินความถูกต้องนี่มันก็กัดเอา